สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการการแพทย์แผนไทยใส่ใจสุขภาพของสถาบันการแพทย์แผนไทย พบกันเช่นเคยนะคะ คลิปดีๆ สิ่งดีๆ ที่ทางสถาบันการแพทย์แผนไทยของเราได้มาให้ท่านผู้ชมได้ ทำแล้วก็ได้ ดูแลสุขภาพของตนเองนะคะ การรับประทานอาหาร ให้ครบห้าหมู่ การออกกำลังกาย การพักผ่อนให้เพียงพอ การดื่มน้ำเยอะๆ จะทำให้สุขภาพร่างกายเราแข็งแรงนะคะ เช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะ เราได้รับเกียรติจากอาจารย์อัชราเชียงทองนะคะ รองผู้อำนวยการสถาบันการแพทย์แผนไทย ที่จะมาสาธิตวิธีการทำ เมนูอาหารหรือรายการอาหารเพื่อสุขภาพให้กับท่านผู้ชมในวันนี้นะคะ หลายๆท่านนะคะ พอเอ่ยถึงรายการอาหารหรือตำรับอาหารชนิดนี้แล้วเนี่ย หลายท่านคงคิดว่าอ๋อเคยทานนะคะ แค่เห็น ในในที่วางอยู่ตรงนี้นะคะ หลายท่านก็นึกออกแล้วว่าเป็นอะไรนะคะ โอเคค่ะ เพื่อให้ท่านผู้ชมได้รับชมแล้วก็ ร่วมรับฟังแล้วก็ นึกไปด้วยว่าเมนูที่จะทำต่อไปนี้คืออะไรนะคะ งั้นเราเพื่อไม่ให้การเป็นการเสียเวลานะคะ เราขอต้อนรับ อาจารย์อัชราเชียงทองเลยนะคะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะท่านรองผู้อำนวยการสถาบันการแพทย์แผนไทยนะคะ
สวัสดีค่ะ
คุณอัชราเชียงทองนะคะ วันนี้จะมาเสนอหรือว่านำเสนอเมนูเพื่อสุขภาพอะไรคะวันนี้
วันนี้จะเป็นเมี่ยงคำนะคะ เป็นอาหารสุขภาพของเราซึ่ง
ค่ะ
รู้จักกันมาตั้งแต่โบราณแล้วค่ะ มีการเรามีการนำอาหารนี้มารับประทานกันมาตั้งแต่โบราณ
ค่ะ
มีการประยุกต์มาต่างๆในรูปแบบต่างๆได้นะคะ
ค่ะ
อันนี้ ซึ่งในการทำเมี่ยงคำเนี่ยนะเบื้องต้นเนี่ยเราก็มีสองส่วนนะคะ ส่วนที่เป็นน้ำนะเขาเรียกเรียกว่าน้ำเมี่ยงนะคะ
น้ำเมี่ยงค่ะ
กับอีกส่วนหนึ่งคือเป็นเครื่องของเมี่ยงในการรับประทานนะคะ
อืม
ทีนี้เนี่ยในส่วนนี้เราจะมา เล่าสู่กันฟังเรื่องของการทำน้ำเมี่ยงนะคะ ว่ามันมีส่วนประกอบอะไรบ้างและทำอย่างไรนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ส่วนประกอบของน้ำเมี่ยงนะคะ ก็ที่สำคัญก็ได้แก่มี มีขิงนะคะ ขิงนี่เราไปหั่นฝอย หั่นไว้ชิ้นฝอยๆนะคะ มีข่านะคะข่าก็หั่นหั่นฝอยๆแล้วเช่นกัน
ค่ะ ค่ะ
ตะไคร้หั่นฝอยนะคะ อันนี้ก็คือตะไคร้หั่นฝอย
ค่ะ
เสร็จแล้วก็จะเป็นหอมแดงค่ะ หอมแดงก็เรามาหั่นให้เป็นชิ้นเล็กลงนะคะ แล้วก็ส่วนประกอบอื่นๆ ที่สำคัญก็คือได้แก่กะปินะคะ ซึ่งในที่นี้กะปิที่เราจะมาใช้เนี่ยก่อนที่เราจะมาเอามาทำเป็นเครื่องแกงเนี่ยเราก็จะเอากะปิไปเผาไฟก่อนนะคะ
เพื่ออะไรคะ
ให้เกิด หนึ่งสุกสองเกิดความหอมในการทำน้ำเมี่ยงนะคะอันนี้นี่จะเป็นเคล็ดลับของการทำน้ำเมี่ยงนะคะและส่วนประกอบที่สำคัญอื่นๆก็ที่ทำให้น้ำเมี่ยงมีความเหนียวก็คือน้ำตาลปี๊บหรือน้ำตาลปึกนะคะแล้วแต่ว่าที่ไหนมีก็เราก็มาประยุกต์ใช้ได้
อื ม ค่ะ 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 ค่ะ
มีน้ำปลาแล้วก็เกลือแล้วก็มีการผสมน้ำกันเล็กน้อยนะในการทำน้ำเมี่ยง ในการทำน้ำเมี่ยงเนี่ยนะเบื้องต้นเนี่ยเราก็จะเอาส่วนผสมต่างๆนะคะตามสัดส่วน เอามาตำนะคะได้แก่เอาข่าเอาตะไคร้เอาขิงเอาหอมแดงแล้วก็กะปินะคะเอาจำนวนปริมาณที่พอเหมาะพอควรอย่างละช้อนก็ได้ค่ะแล้วก็เอามาตำด้วยกัน เมื่อตำละเอียดแล้วเนี่ยเราถึงจะมาทำไปผัดในกระทะนะคะให้มีความหอมแล้วก็ทำทำให้เป็นความเหนียวและมีน้ำสำหรับน้ำราดได้นะคะ
เห็นอาจารย์เอามาตรงนี้มันมีสีดำๆนี่คือคั่วเหรอคะ
อ๋ออันนี้เราไปคั่วก่อน
อ๋อค่ะ
คือ มันจะเพิ่มความหอมนะคะอันนี้ไม่ว่ากะปิเราไปเผานะคะอันนี้เนี่ยขิงข่าตะไคร้หอมเนี่ยทุกอย่างเราจะไปคั่ว
อืม ค่ะ
คั่วหนึ่งรอบก่อนนะคะให้มีความหอมนะคะแล้วก็เริ่มสุกขึ้นมาแล้วด้วยตรงนี้ค่ะ
ค่ะ อ๋อ เอาเอาแบบสดไม่ได้ใช่ไหมคะต้องคั่วใช่ไหมคะ
จะหอมกว่ากันค่ะค่ะจะมีความหอมก็จะมีความต่างกันตรงนี้แหละค่ะน้ำเมี่ยงเราจะมีความหอมน่ารับประทานนะคะ
อ๋อ ค่ะในส่วนอันนี้นะคะอาจารย์
ในส่วนของเครื่องเมี่ยงเนี่ยค่ะถ้าเราได้น้ำเมี่ยงแล้วนะคะนี่ส่วนประกอบของเราก็ที่สำคัญก็คือจะมีใบรองเครื่องเมี่ยงนะคะ
ค่ะ
ซึ่งในปัจจุบันที่เราจะพบกันบ่อยๆก็จะเป็นใบชะพู
ค่ะ
หรือใบทองหลางหรือจะผักกาดหอมก็ได้นะคะในส่วนของอาร์ม
อ๋อถ้าไม่มีถ้าไม่มี
ถ้าไม่มีพวกนี้เราก็ใช้ผักกาดหอมทดแทนได้นะคะเช่นกันซึ่งส่วนประกอบของเครื่องเมี่ยงเนี่ยก็จะมีตั้งแต่หอมแดงขิง
ค่ะ
ถั่วลิสงคั่วนะคะกุ้งแห้งแล้วก็มะนาวแล้วก็พริกขี้หนูนะคะโดยการเครื่องอันนี้มะพร้าวคั่วอันนี้คือสิ่งสำคัญคือมะพร้าวคั่วนะคะจะเพิ่มความมันความหอมนะคะซึ่งโดยเครื่องเคียงทุกอย่างเนี่ยเราจะมาหั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆชิ้นเล็กๆพอดีคำนะคะ
อันนี้อะไรคะอาจารย์ อ๋อ ค่ะ ค่ะ
เช่นอย่างเช่นหอมแดงขิง พริกขี้หนูแล้วก็มะนาวนะคะอันนี้คือจะเป็นที่เรามาใส่เมื่อเสร็จแล้วเนี่ย
พริก เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวพอถึงอุปกรณ์ในการทำมิตัวตัวตัว
การรับประทานเมี่ยง
แต่ละประทานเนาะเดี๋ยวไปดูอาจารย์สาธิตวิธีการ
สาธิตคำโอเค
เอ่อทำน้ำเมี่ยงก่อนดีกว่าค่ะ
ต่อไปนี้เราจะมาเป็นวิธีการทำน้ำเมี่ยงกันนะคะ ก็อย่างที่เราได้เล่าอธิบายไปแล้วว่ามีองค์ประกอบอะไรบ้างนะคะเราก็จะใส่องค์ประกอบต่างๆที่เราหั่นไว้เป็นที่เป็นพืชผักสมุนไพรเนี่ยนะคะเอามา
ค่ะ
ตำให้มันละเอียดก่อนนะคะ
ค่ะ
ก็ได้แก่นี่คือขิง ขิงก็จะมีสรรพคุณในการอะไรขับลม
ขับลมแก้ท้องอืดท้องเฟ้อ
ใช่ไหมคะแก้ท้องอืดท้องเฟ้อขาก็เช่นกันอาจจะเพิ่มเรื่องของการผิวหนังขึ้นมาได้นะคะเรื่อง
ค่ะ ค่ะกากเกลื่อน
กากเกลื้อนนะคะ แล้วก็ตะไคร้ก็ในเรื่องของขับลมเช่นกันนะคะ
ค่ะ ตะไคร้บ้าน
ตะไคร้บ้านนะคะแล้วก็หอมแดงอันนึงอันนี้ก็จะมีฮอลิตันค่ะยาแก้ ฆ่าเชื้อได้แก้หวัดได้ต้านอาการอักเสบได้นะคะ
หวัดคัดจมูก ค่ะ ใช่
เราก็จะเอาส่วนผสมตรงนี้นะคะ มาถ้าอย่างนั้นก็เราก็อย่างละหนึ่งแล้วกันนะคะมาใส่ในครกแล้วมาตำให้ละเอียดก่อนนะคะนี่ใส่หอม
อ๋อตำ
ค่ะ
ตำก่อน
ตำก่อนนะคะพวกนี้นี่จะเป็นที่เราหั่นหยาบแล้วคั่วเอาไว้นะคะ
เพื่อที่ไปทำน้ำเมี่ยง
ใช่ค่ะ
อ๋อนึกว่าเอาไปคั่วเอาไปทำได้เลย
เราอาใช่เพราะว่าเราเวลาเราเคี้ยวแล้วเราจะลำบากค่ะพวกนี้นะคะเพราะบางอย่างนี่จะเป็นเสี้ยน
ไม่ใช่ ต้องตำก่อน
นะคะในทุกอย่างส่วนผสมเลย
เผื่อว่าคนสูงอายุทาน หมายถึงว่าถ้าเราไม่ตำเนาะมันก็จะเป็นเสี้ยน
ใช่ค่ะ แล้วก็กะปิอีกสักหน่อยนึง
ค่ะ กะปินี้เพิ่มรสชาติ
ค่ะแล้วก็ความหอมเพิ่มความเค็มนิดหน่อย
นะคะ ความหอม
เมื่อได้เราสัดส่วนแล้วเราก็มาตำให้ละเอียดนะคะ
ตำจนละเอียดนะคะท่านผู้ชมก็คือเอาไปปั่นได้ไหมคะ เอาไปปั่นได้ไหมคะอาจารย์ส่วนใหญ่เขาจะไม่ปั่น
ส่วนใหญ่ไม่นิยมปั่นนะคะ
ค่ะก็จะตำเอา
เพราะว่าใช่ค่ะเราอยากได้กลิ่นกลิ่นในสมุนไพรแต่ละอย่างบางตัวก็จะมี น้ำมันหอมระเหยมีกลิ่นอยู่ข้างในนะคะเมื่อเรามาตำในส่วนผสมเข้ากันแล้วจะมีกลิ่นหอมค่ะ
อ๋อ ค่ะ ค่ะจริงๆแล้วนะคะท่านผู้ชม ขิงเนี่ยเราก็สามารถปลูกไว้ที่บ้านได้นะคะเป็นผักสวนครัวรั้วกินได้อาหารเป็นยาอย่างวันนี้นะคะอย่างที่อาจารย์อัชราได้มา ออบอกวิธีการทำเมี่ยงคำให้กับเราเนี่ยขิงเราก็ปลูกเองได้ที่บ้าน ข่าเราก็ปลูกเองได้ที่บ้านข่านี้นอกจากจะทำเมี่ยงคำนะคะต้มยำต้มโค้งนะคะหรือใครที่ เอ่อเป็นกากเป็นเกลื้อนนะคะก็ใช้ ข่าเนี่ย รักษาได้นะคะ ตะไคร้ก็มีอยู่ในบ้านนะคะ ตะไคร้นะคะตะไคร้บ้าน หอมบางทีเราก็อาจจะปลูก ส่วนใหญ่ เวลาเราไปตามภาคเหนือภาคอีสานเราจะเห็นเขาปลูกหอมเพื่อประดับเป็นเป็นสวนนะคะทำเป็นออดอกไม้หรืออะไรแบบนี้ค่ะทำเป็นแบบ เอ่อเป็นผักสวนครัวรั้วกินได้นะคะ
ค่ะ
นะคะ โอเค
ทีนี้เมื่อเครื่องที่เราเอามาตำนี้เริ่มละเอียดนะคะเราก็จะมาตักแล้วพักเอาไว้ นะคะตักใส่ครกไว้แล้วพักเอาไว้นะคะ
ค่ะ เพื่อที่จะไปทำน้ำมันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อโอเคค่ะ
เดี๋ยวเราจะไปผัดในกระทะอีกทีนึงนะคะพร้อมเพื่อให้ทำเป็นน้ำ
ท่านผู้ชมเห็นว่าเอ๊ะทำไมทำน้อยจังอันนี้เป็นการ
ตัวอย่างสาธิตนะคะ
สาธิตนะคะเป็นตัวอย่างนะคะเราก็เลยทำให้ดูแค่นิดเดียวนะคะแต่ เราจะมีถ้าใครมี สมาชิกเยอะนะคะเราก็ใส่ได้เยอะๆได้นะคะต่อไปเชิญอาจารย์
ค่ะ ต่อไปเราจะมาทำน้ำเมี่ยงกันแล้วนะคะ
ค่ะ ค่ะเดี๋ยวช่วยค่ะอาจารย์
เริ่มต้นเราก็จะขอน้ำตาลปี๊บขอช้อนช้อนด้วยช้อน
น้ำตาลปี๊บอ๋อน้ำตาลปี๊บก่อนนะคะ
หนึ่ง ค่ะ
น้ำตาลปี๊บนี่ก็ใส่ยังไงคะอาจารย์
ใส่ค่อนข้างเยอะหน่อยเพราะว่าจะเป็นตัวหลักนะคะ
ที่ทำให้มันเหนียวใช่ไหมคะ
ในการตัวเชื่อมและทำให้เหนียวค่ะ
อ๋อ
แล้วก็ถ้าเราใส่น้ำตาลปี๊บไปแล้ว แล้วก็ใส่น้ำขอน้ำเปล่าใส่นิดนึงนะคะ
ใส่เยอะไหมคะ
อ่าพอพอพอค่ะพอค่ะ เสร็จแล้วก็ขอน้ำปลาค่ะน้ำปลา
น้ำปลา
น้ำปลาและก็เกลือนะคะ
น้ำปลา แล้วก็เกลือ
นี่ก็จะเพิ่มความเค็มนะคะแต่เราก็ใส่ พอประมาณเพราะว่าเรามีทั้งกะปิอยู่
กลัวมันจะเค็มนะคะอาจารย์
เรามีกะปิแล้วใช่ค่ะแล้วก็ แล้วก็ชิมเอาตามอัธยาศัยก็แล้วกันนะคะเพราะว่าอาจจะมีบางคนชอบเค็มมากเค็มน้อยนะคะแต่อย่าค่ะ
ค่ะอย่าใส่เยอะนะคะเดี๋ยว ไม่ดีต่อสุขภาพนะคะ
ค่ะเสร็จแล้วเราก็ มาผัดน้ำตาลนี้
อื
ให้น้ำตาลละลายก่อนนะคะน้ำตาลละลายอะไรให้เรียบร้อยแล้วเราก็จะเอาเครื่องเคียงที่เราได้ตำเอาไว้แล้วนะคะเอาลงมาผัด
ม
นะคะจนกว่าจะเหนียว
เคี่ยวไปเรื่อยๆ
ค่ะ
จนเกิดความเหนียว
เมื่อน้ำตาลเริ่มเดือดเริ่มละลายเรียบร้อยเราก็เอาเครื่องเคียงที่เราตำเอาไว้นะคะมาใส่ใช่เอามาผัดในนี้
ให้มันละลายใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
อืมเริ่มเริ่มหอมของ
เนื้อหอม
กลิ่นหอมของน้ำตาลปี๊บแล้วก็กะปิแล้วคะก็เครื่องเครื่องเคียงเครื่อง แกงทั้งหลายที่อาจารย์เขาตำไว้เมื่อกี้นะคะเริ่มมีกลิ่นหอมแล้วนะคะท่านผู้ชม
ก็ผัดจะเริ่มเดือดเริ่มเดือดจนจะเริ่มเหนียวนะคะเราก็จะเอากุ้งแห้ง กุ้งแห้งกับมะพร้าวกุ้งแห้งที่เราตำป่นเอาไว้นะคะกับมะพร้าวมาใส่
กุ้งแห้ง
นะคะแล้วเราก็เคี่ยวต่อจนน้ำเหนียวหมดเลยค่ะใส่ค่ะใส่เลยค่ะ
ใส่ไหมคะ
ใส่อีกค่ะ อืมจะเป็นการอีกหน่อยก็ดีค่ะ
อีกไหมคะ มะพร้าวคั่ว
มะพร้าวคั่วค่ะ
อันนี้มะพร้าวนี่ไม่ต้องโขลกใช่ไหมอาจารย์
ไม่ต้องค่ะใส่ลงไปได้เลยค่ะ
อ๋อ
แต่ถ้าใครอยากชอบละเอียดนิดนึงค่ะถ้ามะพร้าวเราหั่นมาฝอยดีแล้วก็ไม่ต้องนะคะแต่ถ้าใครอยากละเอียดนิดนึงก็เอาไปตำก็ได้ค่ะอันนี้ก็จะเห็นแล้วเริ่มเหนียวแล้วนะคะ
เดี๋ยวเรารอน้ำเมี่ยงนิดนึงนะคะเดี๋ยวเราจะสาธิตวิธีการ ห่อให้ดูนะคะว่าเวลาทานเมี่ยงคำเนี่ย เราจะทานแบบไหนหรือห่อแบบไหนนะคะมันมีเทคนิคด้วยนะคะ สักครู่นะคะ ค่ะเมื่อสักครู่นี้นะคะทางอาจารย์อัชราก็ได้ทำน้ำเมี่ยงนะคะอันนี้คือหน้าตาน้ำเมี่ยงคำนะคะต้องข้นแล้วก็เหนียวนะคะ หอมมากเลยนะคะ เดี๋ยวยังไงจะให้อาจารย์สาธิตวิธีการห่อเมี่ยงคำให้กับท่านผู้ชมได้ชมกันนะคะ เชิญอาจารย์ค่ะ
ค่ะ ในการรับประทานเมี่ยงคำนะคะ แล้วก็เราจะมีผักที่สำหรับใช้ในการห่อก็ได้แก่ ใบชะพู เนาะหรือใบเมี่ยงใบทองหลาง หรือใบผักกาดหอมก็ได้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
นะคะ ทีนี้เราก็ ในที่นี้เราก็เอาใบชะพูมาให้เป็นการสาธิตนะคะ การรับประทาน
ต้องเอาแก่หรือเอาอ่อนคะอาจารย์
เอาใบกลางๆแล้วกันค่ะ แต่ถ้าใครชอบมันๆหน่อยนะคะ ก็ใบออกแก่นิดนึงก็จะมีความมันนะคะ
อ๋อ
แต่ถ้าใบอ่อนก็โอเคจะทานรับประทานง่ายนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ไม่แข็งมากนะคะถ้าใบแก่นิดนึงก็จะมีความมันก็จะเคี้ยวเพลินๆนะคะ เพราะอาหารนี่เหมือนอาหารว่าง
ค่ะนั่งดูทีวีไป
เหมือนรับประทานเป็นรับประทานอะใช่
เสวนากันไปคุยกันไป
ใช่ก็มีกิจกรรมในครอบครัวนะคะสร้างความอบอุ่นสร้างสายสัมพันธ์ในครอบครัวแล้วก็รับประทานอาหารร่วมกันนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ส่วนประกอบที่เรารับประทานที่เราจะใช้ในการทานเมี่ยงก็ง่ายๆเลยเป็น ผักสวนครัวที่เรารับประทานที่เรานำมาใช้ในการรับประทานนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ได้แก่ หอมแดงนะคะไม่ว่าจะเป็นหอม
หอมแดงซอย
หอมแดงหรือหอมแขกก็ได้ค่ะเอามารับรับประทานนะคะ แล้วก็ขิงค่ะ ขิงก็อย่าให้แก่มากนะคะ
หั่น
ถ้าแก่มากจะออกรสเผ็ดเผ็ดมากเกินไปนิดนึงนะคะ
อ๋อ ต้องซอยแบบนี้นะคะเป็นสี่เหลี่ยมลูกเต๋า
ราคาแล้วก็มีมะนาวนะคะ มะนาวนี่เพิ่มรสชาติ เพราะน้ำเมี่ยงเราจะมีออกเค็มๆและหวานๆนะคะ เราจะได้ด้วยมะนาวไปช่วยตัดรสให้กันนึงแล้วก็ถ้าใครชอบรับประทานเผ็ดก็มีใส่พริกหั่นพริกขี้หนูใส่ลงไปนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งผักสวนครัวทั้งหลายอันหอมขิง มะนาวพริกเนี่ยเราจะมาซอยให้เป็นชิ้นเล็กๆหรือสี่เหลี่ยมลูกเต๋าเล็กๆนะคะ อย่างที่ตัวอย่างอันนี้นะคะ ที่จะเป็นชิ้นเล็กๆที่สลับใส่ในห่อจะได้
ค่ะ
รับประทานง่ายนะคะ
ค่ะ
ทีนี้ในการรับประทานเราก็ เอาใบใบชะพูมานะคะหนึ่งใบแล้วเราทำเป็นทรงกรวยค่ะ ทำทรงกรวยพับทบกันนะคะ เหมือนเราพับทบกันเป็นทรงกรวยแหลมๆพวกนี้นะคะ
ค่ะ
จากนั้นแล้วเนี่ยเราก็จะใส่เครื่องเคียงที่เราหั่นชิ้นเล็กๆไว้แล้วอย่างละนิดอย่างละหน่อยนะคะ ใครชอบรับประทานอันไหนมากก็
เติมมันนั้นลงไปอ๋อ
ใส่อันนั้นเยอะ <laughs> ใช่
ชอบพริกเยอะ
ตาม
เผ็ดก็ใส่พริกไป
ใช่ชอบเผ็ดก็ใส่พริกเพิ่มไปนะคะ
ค่ะ
อันนี้คือเราก็จะสาธิตใส่ก็คือใส่หอมไปนิดนึงแล้วแต่คนชอบรับประทานแค่ไหนนะคะ
ค่ะ ใครเป็นหวัดนะอาจารย์เนาะใครเป็นหวัดเจ็บคอนะคะ
ดีมากเลยค่ะใช่แก้หวัดเจ็บคอ
ไอ้เครื่องเคียงของเมี่ยงคำเนี่ยจะช่วยเรื่องของเป็นหวัดได้ด้วยนะคะ เพราะว่ามีขิง มีหอม มีมะนาว แล้วก็มีพริก ในทฤษฎีแพทย์แผนไทยบอกว่าธาตุสี่นะคะ ถ้ากินเมี่ยงคำปรับธาตุเนี่ย มันจะช่วยในเรื่องของเอ่อปรับสมดุลในร่างกายได้นะคะ
เมื่อเราใส่ผัก ผักพวกนี้แล้วนะคะ เสร็จแล้วเราจะตามด้วยถั่วคั่วค่ะ
ค่ะ
ถั่วลิสงคั่วนะคะแล้วก็นิดนึงแล้วก็กุ้งแห้ง
อืมนิดนึง อย่าเยอะ
ใช่ กุ้งแห้งนี่ถ้าเป็นตัวใหญ่นี่เราก็ไปแช่น้ำร้อนเนาะ
เดี๋ยวมันจะคำใหญ่
ช่วยน้ำร้อนทำความสะอาด แล้วก็แช่น้ำร้อนมันก็จะนุ่ม
ให้มันนุ่มๆอืม
จะนุ่มจะรับประทานง่าย
สำหรับคนสูงอายุนะคะอาจารย์อ๋อ
ใช่ ค่ะ
โอเค
หรือถ้าคนสูงจะรับประทานก็เอาไปป่นก็ได้ค่ะ
ป่นเหมือนเมื่อกี้ที่เราทำน้ำเมี่ยงอ๋อโอเค
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ ได้หมดนะคะ เสร็จแล้วเราก็ปิดท้ายด้วยมะพร้าวคั่วนะคะมะพร้าว
เออ มะพร้าวนี่เป็นมะพร้าวอะไรอาจารย์มะพร้าว
มะพร้าวน่าจะประประมาณทึนทึกค่ะ
ทึนทึก มะพร้าวทึนทึกอืม
ใช่ค่ะ ไม่แก่และไม่อ่อนเกินไปที่เราสามารถกระเทาะออกมาได้แล้วเราก็มาหั่นนะคะ แล้วเราก็ มะพร้าวนี่เราต้องมาหั่นตากฝอยแล้วก็เราก็ต้องไปตากแดดให้พอมาแล้วค่อยมาคั่วคั่วจะมีสีเหลืองออกน้ำตาลนี้นะคะก็จะมีเพิ่มความหอม
อ่า ค่ะ มะพร้าวรสมัน
ใช่ค่ะรสมันก็เรื่องของ
บำรุงไขข้อ
บำรุงไขข้อต่างๆนะคะ
ค่ะ
เมื่อไรครบแล้วเราก็จะราดปิดท้ายด้วยน้ำเมี่ยงนะคะ
ราดเยอะไหมคะ
ก็พอสมควรแล้วแต่ค่ะ
แล้วแต่
ชอบมากชอบน้อยนะคะเสร็จแล้วเราก็สามารถนำมันนี้เข้ารับประทานได้นะคะเป็นห่อคำ
อาจารย์คะนี่ที่มาหนูจะชิม
ค่ะ
ไอ้นี่ที่อาจารย์
ใช่
หนูเห็นตามร้าน
สมัยปัจจุบันนะคะก็เป็นการอำนวยความสะดวกให้กับผู้บริโภคนะคะ ก็จะมีการทำห่อเป็นคำๆให้เสร็จเลยนะคะเสียบไม้ไว้พร้อมรับประทานก็เป็นการอำนวยความสะดวกให้กับผู้บริโภคที่ไม่สามารถสะดวกในการที่เราจะไปทำเองก็สามารถหาซื้อได้อย่างนี้มีเดี๋ยวนี้มีทั่วไปทำท้องตลาดแล้วค่ะอันนี้นะคะดีมากสะดวกมากค่ะ
ใช่เพราะว่าจะเห็น ใช่เพราะว่าเปิ้ลจะเห็นเวลาไปตามท้องตลาด
ใช่
ตลาดนัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ก็จะมีแบบเป็นไม้แบบนี้ค่ะไม้ละยี่สิบบาทนะคะเอาไว้แบบถือเดินไปด้วย
อืม อืม รับประทานไปด้วยได้ได้สะดวก
คุยกันไปด้วยอะไรไปด้วยดูสินค้าไปด้วย
ค่ะ
แล้วก็ทานไปด้วยนี่อาจารย์หอแล้วจะให้ชิมให้ดูนะ
สาธิตนะคะ <laughs>
คำอย่างนี้ยัง <laughs> อืม
ถ้าใครชอบเผ็ดมากก็ใส่พริกนะคะอ่าใครชอบมันเยอะก็ใส่ถั่วได้นะคะตามอัธยาศัยเลยพวกนี้จะมีสมุนไพรต่างๆเรานี้สรรพคุณ มีสรรพคุณในช่วยการดูแลสุขภาพเราอยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยสิ่งที่รับประทานไปมีประโยชน์หมดค่ะอันนี้นะคะจะเป็นช่วยของการปรับสมดุลของธาตุเราด้วยนะคะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นการเรียบร้อยนะคะในการทำเมี่ยงคำ
อร่อยมากค่ะ
ไม่ยากเกินไปใช่ไหมคะ
ไม่ยากค่ะอาจารย์อร่อยมากเลยแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง จะบอกว่าการเคี้ยวเมี่ยงคำเนี่ยมันเป็นการทำสมาธินะคะเพราะว่าค่อยๆเคี้ยวไปนะคะรสชาติของ ถ้ากัดถ้าเคี้ยวไปโดนพริกก็จะเผ็ดนิดนึงเคี้ยวไปโดนมะนาวก็จะเปรี้ยวนิดนึงเพราะฉะนั้นมันกลมกล่อมอยู่ใน เมี่ยงคำหนึ่งคำนะคะเพราะฉะนั้นเวลาปรับธาตุในทฤษฎีการแพทย์แผนไทยบอกว่า ให้ทานได้ไม่เกินห้าคำ นะคะไม่เกินห้าคำแบบนี้นะคะจะช่วยเรื่องของการปรับสมดุลในร่างกายให้มัน เท่าเทียมกันนะคะ balance นะคะแล้วก็จะทำให้เรามีสุขภาพร่างกายที่ดีนะคะ อาจารย์มี อะไรจะบอกท่านผู้ชมอีกไหมคะ
ทีนี้ก็ เมี่ยงคำก็ถือว่าเมี่ยงคำเป็นอาหารโบราณของไทยนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเป็นการรับประทานเป็นเหมือนเป็นวัฒนธรรมอย่างหนึ่งนะคะที่เรามีการสืบทอดกันมาตั้งแต่รุ่นโบราณนะคะเป็นการถนอมอาหารวัตถุดิบที่เรามีเยอะแยะใช่ไหมคะมะพร้าวเราปลูกไว้เยอะแยะเลยค่ะของคนไทยเราเนี่ยเราก็มาแปรรูปนะคะมาแปรรูปแล้วก็ผักเครื่องเคียงเราก็คือสมุนไพรที่เราสามารถหาได้ที่ตามครัวเรือนเราทุกคนปลูกไปเพราะฉะนั้น
ค่ะ
อาหารรายการนี้เป็นรายการอาหารที่ไม่ต้องลงทุนมากนัก
ค่ะ
นะคะ มีอยู่แล้วทุกครัวเรือนสามารถนำมาประยุกต์และแปรรูปให้เป็นอาหารรับประทานได้ น้ำเมี่ยงรับประทานเหลือสามารถเก็บแช่ตู้เย็นไว้เป็นการถนอมอาหารได้นำมารับประทานได้ครั้งหลังได้ต่อไปค่ะ รับประทานได้หลายมื้อนะคะ ก็เป็นการเชื่อมสัมพันธ์ที่ดีภายในครอบครัวด้วย ก็อยากจะฝากเมนูนี้ไว้ด้วยนะคะ
ค่ะ อย่างที่อาจารย์อัชราบอกไว้นะคะว่าเมี่ยงคำเป็นอาหารเพื่อสุขภาพทำได้ไม่ยากนะคะ เป็นผักสวนครัวรั้วกินได้นะคะ สำหรับท่านที่เข้ามาชมในรายการของเราไม่ทันนะคะ สามารถติดตามที่เว็บเพจ Facebook ของสถาบันการแพทย์แผนไทยนะคะ สุขภาพดีเริ่มต้นที่เรานะคะ ทานอาหารออกกำลังกายพักผ่อนให้เพียงพอ ดื่มน้ำเยอะๆนะคะ แล้วก็จะทำให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ท่านสามารถเข้าไปกดแชร์กดไลค์หรือให้ข้อคิดเห็นผ่านเว็บเพจ Facebook ของสถาบันการแพทย์แผนไทยของเราได้นะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณอาจารย์อัชราเชียงทอง
ค่ะยินดีค่ะ
เป็นอย่างสูงนะคะ รองผู้อำนวยการสถาบันการแพทย์แผนไทยที่ได้มาแนะนำเมนูสุขภาพให้กับพวกเราในวันนี้นะคะ นะคะสำหรับต่อต่อไปนะคะ ติดตามได้ทาง Facebook ของสถาบันการแพทย์แผนไทยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ